กลับมาช่วงนี้ครับท่านผู้ชมฮะเทศกาลงานบุญแบบนี้หลายคนยังออกเดินสายทำบุญกันอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ค่ะ อืม เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองเนาะ
ใช่แล้วก็ตามคอนเซปต์รายการเราเลยนะฮะงานบุญวัดไหนน่าสนใจเราพาทุกท่านไปร่วมทำบุญกันนะครับก็เป็นเรื่องของแรงศรัทธาชาวบ้านที่มีมาอย่างยาวนานนะครับติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ค่ะ
วันนี้กรมการศาสนาร่วมกับกรมอนามัยและภาคีเครือข่ายนำภัตตาหารสุขภาพมาถวายพระภิกษุสามเณรถือว่าเป็นการให้กำลังพระภิกษุสามเณรเมื่อมีกำลังกายดี กำลังใจก็จะตามมาและกำลังสติปัญญาก็ตามมาโดยลำดับการถวายภัตตาหารนี่เป็นเรื่องสำคัญเพราะพระภิกษุสามเณรนั้นต้องเป็นอยู่ด้วยอาหารทุกวันเหมือนกับญาติโยมทั้งหลาย เวลามาถวายอาหารนั้น ขอให้ญาติโยมได้คำนึงถึงสุขภาพของพระภิกษุสามเณรด้วย บางท่านก็ถวายอาหารที่ตนเองชอบ ในขณะที่เป็นภัยอันตรายต่อสุขภาพของพระภิกษุสามเณร ในเรื่องของไขมันในเรื่องของความดันในเรื่องของเบาหวาน เป็นต้นมาเป็นแพ็กเกจในเรื่องของโรคดังนั้นก็ขอให้ญาติโยมได้พิจารณาสักนิดหนึ่ง พระเถระผู้ใหญ่บางทีสูงอายุแล้ว อาหารบางอย่างก็เป็นพิษเป็นภัยแก่ท่าน ขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายมาร่วมกันธำรงพระพุทธศาสนามาร่วมกันรักษาพระพุทธศาสนาด้วยการทำบุญ ตั้งใจ เจตนาดีตั้งแต่เบื้องต้น ปุพพเจตนาเจตนาดีในท่ามกลางขณะถวายและเมื่อถวายแล้วได้มีจิตใจชื่นบานเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันขออนุโมทนา